สวัสดีครับทุกคนผมคือ RockShadow และนี่ก็คือเกมโยกังนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานกันแล้ว <laughs> เป็นการ cast การลงลานครั้งแรกของ RockShadow นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นกับใคร อ่ะ
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าเอากลับ มาคลิปแรกก็ตายโชว์เลยเหรอเนี่ย ทันเซียนน่ะ60ด้วย คนรู้จักผม ทักโหดมากครับ นี่พี่ผมพี่โอ๊ตนะครับ คนนี้ใส่เซตดีด้วย อ้าว เก็บเซตดีเหรอเนี่ย สงสัยเล่นกับเด็กครับมาเก็บไว้ ใส่แต่เท้าดี นะครับเขาดองคลาส4ผมนี่ดองคลาส5แต่คลาส4ก็เทียบเท่าคลาส5เพราะว่าคลาส5ไม่มีเซตดีนะฮะ <laughs> ชวนพี่โอ๊ตเล่นดีกว่า พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต เล่นกันเล่นกัน <laughs> เล่นกันเล่นกัน มาแล้วนะฮะมาดูว่าจะ ใครอยู่ใครจะไปฮะ แป๊บจี้ แป๊บจี้ เพิ่งเปลี่ยนเซตเอง <laughs> นั่นไง ขอเวลานอกกันทั้งคู่ฮะ <laughs> ไปใส่เซตดีแน่ๆว่าแล้ว เอาแล้วฮะ ต่างคนต่างเปลี่ยนเซตนะฮะตอนนี้ผมใส่กันวีละกันวีบวก4เอง นะครับมาพร้อม เริ่ม ปาบเขาให้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงไม่เข้าอ่ะ เข้าแล้วปานออก ทำไมไม่ตีล่ะฮะ ปล่อยให้ผลหมุนผมหมุนเพลินเลยเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคลาส4กับคลาส5นะครับ ถ้าอยู่คลาส5ด้วยกันเนี่ยถ้าใส่เซตดีนี่ผมหมุนไม่เข้าแน่ๆ เซตดีนี่ของอันตรายสำหรับธนูเลยนะ เราหมุนพี่แกเข้าเท่าไหร่วะเนี่ย ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยได้ดูยานะครับ บางทีอาจจะมีพลาดมาดูกันว่าใครจะยาหมดขวดก่อนกันนะครับ <laughs> อุ้ยลืม 1,300ครับ ผมว่าไม่ลงอ่ะเอาจริง เพราะว่าปานเนี่ยการที่ปานมันจะออกพร้อมแบบตรงเวลาเป๊ะๆเนี่ยมันยากนะ นัว นอกจากว่าแบบกดยาโหดจริงๆอะไรพวกเนี้ย อีกอย่างนะครับบีมันจะมีปาน เหมือนกับว่าปานเป็นปานแบบ เกราะครับ <laughs> ไม่ลงนะฮะมีความเห็นตรงกัน <laughs> โอ้โหใจตรงกันมากไม่มีใครเอาใครลงฮะ เซตดีบวก7บวก5บวก6บวก7โหดร้ายมาก งับ แข็งเกินปอนอ๋อ นี่ผมมาแคสเร็วเกินหรือเปล่าเนี่ย คนไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปแล้วกันเนาะ โอเคครับผม โอเคครับเราก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะมาดวลโหดกับ บีคนครับ วันนี้บีดีแสน นะครับเขา รู้สึกว่าเขาจะโกงผมมากนะ <laughs> แต่ก็เขาก็ยังอยู่ในคลาส4อะเนาะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร เขาดีแสนนะครับแล้วเขาจะไปอัญเชิญคู่รักเขามาด้วย นะครับจะใช้บัฟคู่รักแล้วก็ อะไรของเขาเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือมันจะเหนือกว่าผมอะ คือเขาจะกดผมให้ลงให้ได้อะ <laughs> ก็ดวลกันมา3รอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอเขาก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ก็มีการดวลโหดระหว่างบีกับมินนะครับ ก็ บี C4 กับมิน C4 เหมือนกันนะครับ มันก็แป๊บเดียวผมก็เลยไม่ cast เนาะ เอามา cast ตอนผมจะดวลดีกว่า เอาขึ้นมาทำไมทั้ง3ตัว <laughs> ลองวิเล่นนะ <laughs> นี่เดี๋ยววิพี่ชายดีกว่า ปราบเขาให้ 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 ชอบมาเล่นอย่างเงี้ย <laughs> ครบทุกท่า ล้อเล่นนะ โอเค อีอี <laughs> แล้วก็ชักมาชาติบวก9ออกมา นานจังเนี่ย เมื่อไหร่จะเล่น รอนานแล้วนะ <laughs> ดูฮะเขียนโง่ยิงตัวเอง <laughs> ไม่ได้เรื่อง นี่ต้องเงี้ย เดี๋ยว กดยิงบ้างได้ปะ ไม่ได้มันไม่หัน เนี่ยถ้าเกิดใครที่สามารถบั๊กได้นะครับ คือเราอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดกดที่ชื่อเขาเนี่ยครับแล้วกดยิงมันจะหัน แต่ถ้าเกิด อย่างเงี้ย แล้วมันไม่หันแปลว่าบั๊กไม่ได้ เขากันบั๊กเราไว้แล้วนะฮะ เนี่ยแล้วก็ยิงใส่ตัวเอง แล้วทีนี้ก็โจมตีเป้าหมายที่อยู่ด้านล่างซะ โอเคเดี๋ยวบั๊กกับคนนี้ <laughs> เขาอยู่ข้างล่างนะเขาอยู่ข้างล่าง ดูให้เต็มตา <laughs> นี่คือวิธีเกียน นะครับปกติแล้วถ้าเกิดยิงปกติจะยิงไม่ได้เห็นไหม เนี่ยลงไปละเห็นไหม ยิงไม่ได้ วิธีบั๊กฮะยิงใส่คนบนลานก่อนแล้วยิงใส่ตัวเอง แล้วก็ยิงใส่คนด้านล่างซะ <laughs> มันหนุกดีฮะ <laughs> ชอบ <laughs> นะครับผมก็เป็นวิธีการเกรียนสำหรับนักนูนะครับ แต่เกรียนแบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะคือมันทำยังไงวะ น่าจะเป็น skill นี้หรือเปล่าเนี่ย ไอเนี่ย ไอถอยไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ผมทำไม่เป็นอ่ะ โอเคครับรู้สึกว่าคู่รักเขาจะมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะดวลกันยังไง เอาละฮะบัฟแล้วบัฟแล้ว ตายแน่กู มา ดี ท้าทายท้าทายแป๊บ <laughs> หาเก๊กด้วย โอ้โห โอ้โห โนเก๊กโนยา โนเก๊กโนยาเจอกับคู่รักบวกเก๊กบวก buff อีก โอ้โห แม่งครบเลย มาดูกันว่าผมจะสู้ไหวไหม จะไหวปะวะเนี่ย ไม่ขอกดยานะ เราจะไม่โกง มา พร้อมละ โอ้โห เริ่มจากง่ายๆก่อนนะ เซิร์ฟ คือบีดีแสนกับนูนะฮะ นูที่ไม่ได้กดไม่ได้เก๊กด้วย เอาแล้ว skill นี้ skill รวมฮะ ก็ยังกดผมไม่ลงนะฮะ เอาแล้วผมหมุนแล้ว 1,600 2,000 เอาดิ เอาดิ ไหวเปล่า ไหวเปล่า เอาดิ ไหวเปล่า
Dragon Ball.
2,000 เรียบร้อย เรียบร้อย โนเก๊กโนยา ฮ่าฮ่าบวก หมุน7รอบติดเนี่ย ผมใส่คุมนูรับบวก4นะฮะ ก็ อย่างที่เห็นนะฮะ อ้าว ขอใหม่ฮะ มาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งว่าใครจะหลับ skill รวมเอาผมไม่ลงอะ เอาจริงอะ เลือด 2,600 กดนูไม่ลงฮะ นี่ให้ดูเลยไม่ได้โกงไม่ได้เกรียนนะ เซตบวก4ฮะ เอาแล้วกูข้างแล้วมึง 2,400 อุ้ยลืมดูเลือดเรียบร้อย เรียบร้อย อี ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่สู้ โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ 2,400 บวก 2 รอบ <laughs> ไม่อยากกดยา ตังจะหมด ดูฮะ ดูเลย นะครับ กันวิบวก4ครับ เสื้อกันเวลครับ เกาะกันเวลนะครับ โนเก๊ก โนยา นะครับ buff ของตัวเองล้วนๆ แล้วก็มี buff คู่รักครับ ที่ให้มา นะครับ ก็เอาเป็นว่า ขอจบคลิปการเล่นลานนะครับ กับบีโหด บีโหด <laughs> เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ RockShadow ครับผม